มอเย็นตาโฟอร่อยอร่อย
เย็นตาโฟ more อร่อย นี่
อันนี้อร่อย
You can กิน
เนี่ยเดี๋ยวอันนี้ให้ไปสั่งแทะกระดูกเล่น Why you don't speak Thai อ่ะ You can speak Thai. You speak Thai.
You speak Korea.
No, I cannot speak Korea. You can speak Thai. Anybody know now? Speak ไปเถอะไทยอ่ะ
아무래도 나는 음식점이 실수한 건 오케이.
อืม
음식점 mistake it's okay, but I want to tell, just tell.
อื ม Yeah
Next time ระวัง
เข้าใจ
and 뭐
I'm เข้าใจ
I want restaurant no.
Yes, I'm เข้าใจ
But now restaurant don't know.
Yes, everyone เข้าใจ
Mistake don't know.
หมีเข้าใจ
But อร่อย อร่อย I love entapo. I love entapo.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว wait wait wait
Wait, wait, wait. นี่ this noodle กามินชอบมาก
See this cat, my cat too much เนี่ยน่ารักปะทำงานนะฮะแล้วก็ฟังคนบ่นเนาะขับรถเพื่อนๆกินกระดูกหมูกันไหมกระดูกหมูอร่อยไม่เนื้อติดกระดูกดูมวยให้ใครชกกับใครอ่ะ เพิ่งเลิกงาน
네, 망고 샐러드 อร่อย
อย่าอร่อยมากๆเลิกงานก็ขับรถกันดีๆนะครับ ขับรถปลอดภัย เดี๋ยวอีกไม่กี่วันแล้วก็ กลับมาไลฟ์ทำนู่นทำนี่กัน23นี้23 we go Union Mall Event
음.
เล้งหน่อย แต่จืดไปหน่อยมันไม่เผ็ดแบบขนาดนั้นอ่ะ มันต้องเล้งมันต้องเผ็ดแบบปากพองเนาะ ถึงจะอร่อย แต่เย็นตาโฟต้มยำเนี่ยอดกินไปแล้ว
아 니 왜 요?
อินเนี้ย
에?
อินยำม่วงย่า
찡? 음.
ไทยยำมะม่วง
ยำมะม่วง
แต่ยำมะม่วงอร่อย
อันนี้ first time coming.
อร่อยปะ
อร่อย
แต่อันนี้อร่อย
อร่อย Charlie eat it.
อันนี้เป็นอะไรอะเนมอะไรอะ
Name?
ไก่ ลาบไก่กรอบ
Coming why? 칸주로.
คันจิโร่
응.
นี่ you speak Korea I'm speak Thai I know you เข้าใจ
응.
แผนของคุณที่คิดจะทำ ในวันนี้มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างที่คุณคิดจะทำในวันนี้
아
อ้าว you not funny you speak Korea Charlie speak Thai แผนของคุณในวันเนี้ย เอ้ยสิ่งที่คุณคิดจะทำในวันเนี้ย คุณวางแผนอะไรไว้บ้าง ที่คุณจะทำในวันนี้มีอะไรบ้าง
อะไรบ้าง No?
อืม
맛있어?
Speak Korea
Now Korea.
แบบลอง
맛있어?
อืม
맛있냐고.
อืม
똠얌이 좋아, 이게 좋아?
อืม ชัวร์
그러니까 똠얌이 좋아, 그냥 이게 좋아?
ถ้ามันต้มยำมันจะดีกว่านี้นะ แต่ให้มันดอนต้มยำเลยแบบ
음, อร่อย
โซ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 
쏘 음, 이거는 음식 이름이 뭐야?
อืม
이건 음식 이름이 뭐야? 응?
ถ้ามันแรงมัน
이거 음식 이름 뭐야?
ปกติจะเป็นเวฟ
똑같지?
แต่ว่ามันเป็นสี่จังหวะ มันใช้ยกล้อได้อยู่
응.
แต่มันแล้วแต่คนที่จะขับนั่นแหละ
그러면 이 건 음식이 뭐야?
หลังๆใช่หลังๆมาขี่ออโต้มันสบายมากกว่า ยัง
<laughs>
แต่ก่อนยังมีผู้หญิงขี่เวฟอยู่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นเพราะว่า
I think
ไปขี่
never don't understand.
เป็นออโต้แทน ไม่ว่าสี่จังหวะเนี่ยผมเนี่ยขี่สี่จังหวะไม่ถนัดนะครับ ขอขี่เป็นมีคลัตช์ไปเลยดีกว่าแต่ก่อนเนี่ยคือ ผู้หญิงก็ขี่เวฟกันเยอะนะครับเดี๋ยวนี้มาขี่เป็นออโต้หมดแล้วเพราะว่ามันสบายกว่าเยอะ แต่สี่จังหวะก็คือมันก็แรงดีอะเนาะต้นมัน แล้วก็ไม่ดับง่ายด้วย
아니, 이거 이름 뭐냐고 물어봤는데 설명이 왜 이렇게 길어? 이거 이름 뭐야?
อร่อย
이거 이름이 알로이야?
เย่อร่อย
이거 이름은 뭔데?
โซโซ
소소? <laughs> 그럼 이거 이름은 뭐 야?
อร่อย อร่อย
이것도 알로이야?
อร่อย
얘도 알로이고 얘도 알로이고 얘는 소소고 얘도 이름이 소소야?
อันนี้อร่อย นี่โซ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 
You know 이름이 뭐야?
อืม
이름이 뭐야?
อืม
이름이 뭐예요?
อ่า เล้งต้มยำ
랭똠양 이름이 뭐야?
ข้าวลาบหมู
카올라물 이름이 뭐야?
ยำมะม่วง
야마무엉
อืม ลาบหมู
카라무
เล้งต้มยำ
랭똠양 이건 이름이 뭐야?
I don't know
Why?
ไม่รู้เลยอันนี้มันคืออะไรอะลาบไก่กรอบอ่ะ ลาบนี่มันหมู ลาบ
라
หมูกรอบ หนังหมู
카 나무꺼
no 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 อ่าไก่แซ่บ
ไก่แซ่บ
ย่า
응.
ขอบคุณทุกคนมากที่ช่วยตอบ